เมื่อนางร้ายได้ถูกนางเอกของเรื่องแย่งผัว จนทำให้เธอช็อกไปและระลึกขึ้นได้ว่าตัวตนที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้คือตัวละครในเกมจีบหนุ่มไอ้เหี้ยแถมเธอยังเป็นคู่หมั้นของเจ้าชายฮาร์ดไนท์สุดหล่อผมทองคนนี้อีก และเธอก็รู้ดีว่าจุดจบของตัวละครที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะเธอคือเทียร่าโรสนางร้ายในเกมจีบหนุ่มเกมนี้ ส่วนไอ้หัวทองที่มันยืนกอดสาวอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเป็นพระเอกไง และมันเป็นเจ้าชายด้วยแถมโง่อีกต่างหาก เพราะว่าพี่สุดหล่อผมทองคนนี้เขาถูกปูบทมาให้คู่กับนางเอกของเรื่อง เพราะงั้นไม่ว่านางเอกในเกมจะพูดอะไรพี่แกเชื่อหมดใจเลย ซึ่งถ้าตามเนื้อเรื่องจริงเทียร่าโรสก็ควรจะร้ายเหมือนที่นางเอกในเกมมันพูดถึงนั่นแหละ แต่เทียร่าโรสคนนี้เป็นคนที่เคยเล่นเกมจีบหนุ่มนี้มาก่อน และก็เพิ่งระลึกชาติได้เพราะงั้นเนี่ยสันดานมันคนละคนกัน นั่นก็หมายความว่าที่นางเอกของเกมมาเล่าให้กับเจ้าชายผมทองฟังว่ามันโดนกลั่นแกล้งบ้างโดนด่าบ้าง คือมันปากตอแหลเพราะทั้งหมดที่เทียร่าโรสทำไปเนี่ยคือเขามีเหตุผลและเหตุผลดีด้วย แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเจ้าชายเนี่ยไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นแถมมันโกรธเลือดขึ้นหน้าอีก เลยขอถอนหมั้นเทียร่าโรสเพราะตอนนี้เขาอยากจะหมั้นกับอีนางเอกนี่แทน ในใจของนางร้ายคือก็ไม่ได้อะไร เพราะอย่างน้อยถึงถอนหมั้นไปก็ยังมีคนรอบข้างกับครอบครัวอยู่ แต่ไอ้บักผมทองมันไม่หยุดแค่นั้นมันตั้งใจไล่เทียร่าโรสออกจากประเทศข้อหาทำร้ายว่าที่พระมเหสีคนใหม่ ชีวิตของเธอเกือบจะจบสิ้นแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่ได้เจ้าชายอาณาจักรข้างเคียงอย่างอควาสติสมาขอหมั้น ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นพระเอกของเกมจีบหนุ่มภาคต่อของเกมนี้ เป็นพระเอกในฝันของเธอเหมือนกันแต่เพราะถูกส่งมาที่โลกนี้ก่อนก็เลยยังไม่ทันได้เล่น แถมเจ้าชายอควาคนนี้เขายังแอบชอบเทียร่าโรสมานานแล้ว แต่เพราะตอนนั้นเธอเป็นคู่หมั้นของเจ้าชายผมทองเลยทำให้เขานั้นไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกได้ เพราะงั้นนี่ถือเป็นโอกาสดีสำหรับเขาที่จะได้ขอแต่งงานกับเธอ เพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวความรักของอดีตนางร้ายกับเจ้าชายต่างอาณาจักรหวานๆกันไปจนทำเอาเจ้าชายผมทองเนี่ยถึงกับสำนึกเลยตบหน้าแม้งมาไปทีนึง แต่มันไม่ทันแล้วพี่มันของกู กับอนิเมะเรื่องท่านหญิงนางร้ายถูกเจ้าชายรัชทายาทของอาณาจักรข้างเคียงหลงรักมีภาคไทยด้วยนะในคันชิโร่